ไม่หลบไม่หนีไม่มีไม่จ่าย จะทำไงได้ก็มันไม่มี รู้ตัวยืมมาขอบคุณนะพี่ตอนนี้ไม่มีจะคืนได้ไง เศรษฐกิจตอนนี้การค้ามันแย่
น้องพี่น้องเศรษฐีเงินกู้มา
โอ้โหสวัสดีครับเถ้าแก่มาไงล่ะครับเนี่ยโอ้โหมีอะไรเหรอครับ
เฮ้ยไอ้น้องเงินที่20,000เนี่ยมึงจะว่ายังไงมึงจะให้กูวันนี้หรือเปล่า
โอ้โหเถ้าแก่ผมขอผัดไปก่อนได้ไหม
ดอกเบี้ยนะกูให้มึงน้อยอยู่แล้วนะถ้าเกิดมึงถ้าคนทุกคนเป็นลักษณะนี้แล้วกูจะเอาเงินที่ไหนมาหมุนล่ะ
โอ้โหเถ้าแก่ผมก็อยู่ที่นี่ผมก็ไม่ได้หลบผมก็ไม่หนี
ยังไงมึงก็ต้องหามาให้กู
แต่ตอนนี้มันไม่มีอะเถ้าแก่ผมจะเอาที่ไหนผมไม่หลบผมไม่หนีอยู่แล้ว
หมายความว่ามึงไม่หลบไม่หนีไม่มีไม่จ่ายอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ
ไอ้น้องอย่าดมอย่าดมมา มึงนะทำลักษณะนี้นะเดี๋ยวฝากไว้ก่อน
ไม่หลบไม่หนีไม่มีไม่จ่าย จะทำไงได้ก็มันไม่มี